ท่านใจเย็นก่อนครับ ท่าน มันยังไม่ได้ทำอะไรท่านเลยท่าน อย่าไปทำมันเลยท่าน
มึงจะเล่นดีกับกูเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ออกก่อน ไปแล้วท่าน ไปแล้วท่าน
เฮ้ย
เดี๋ยวผมช่วยเองท่าน
มึงโดนสะกดจิตกูซะ เฮ้ย เฮ้ย
ไป ไป
จัดการมัน จัดการมัน จัดการมันซะ ไอ้เฟิร์น
เฮ้ย ไอ้เฟิร์น มึงบ้าปะเนี่ย มึงเป็นอะไรเนี่ย
เอ็งจัดการมันซะ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ คือตอนนี้ยังอยู่กับพรานเยี่ยมอยู่นะ เนื่องจากว่ายังไม่ได้กลับบ้าน เมื่อกี้ก็ไปเตรียมฟืนเตรียมของมา เพื่อจะค้างแรมคืนนี้นะ
แล้วไอ้นั่นมันคืออะไรวะ
ก็ที่บันทึกภาพครับท่าน
แบบนี้ข้าก็จะได้ดังสิวะ
ครับผม
มันไม่ใช่ข้างข้างหัวข้าง
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็จะก่อไฟก่อนนะ เพราะว่ายุงเนี่ยเยอะมากๆเลย
ข้าไม่กลัวยุงหรอก ข้ากลัวไม่มีอะไรกิน
แล้วไหนท่านจะไปเตรียมของไม่ใช่เหรอ ที่ท่านบอกกับผมไว้อะ
มันหนีไปหมดแล้ว
ปลามันหนีเหรอท่าน
ข้าจำไม่ได้
ไม่เป็นไรครับท่าน แค่คืนเดียวก็ทนหิวไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวข้าจะให้ลูกน้องข้านี่
โอ้ ทำไมไฟมันติดยากอย่างนี้เนี่ย
ข้าเนี่ยคิดถึงไอ้ยอดสมัคร ว่าทำไมมันเนี่ยโดนกักขังง่ายขนาดนั้น
มันอาจจะเจอใครที่แบบแข็งแกร่งมากๆหรือเปล่าท่าน เขาอาจจะเจอแบบคนที่แข็งแกร่งมากๆอ่ะ
ไม่งั้นข้าก็จะได้ออกปล้นแล้ว
การปล้นมันไม่ดีนะ ระวังแบบ ผมไม่อยากจะพูดหรอกท่าน
ไม่ดียังไง เงินทองมากมาย
ก็เงินทองที่เขานั่นก็
ซื้อความรักจากใครไม่ได้
แล้วผมขอถามแบบ ขอเสียมารยาทถามได้ไหมท่าน แบบท่านเนี่ยไปอยู่กับพรานยอดได้ไง หรือว่ารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่เลย ข้าเติบโตมากับมันพร้อมกัน เหมือนพี่น้องกัน แต่ข้าไม่อยากเล่าให้แกฟัง แกคิดเอง เพราะมันเป็นเรื่องภายใน
ผมเข้าใจครับท่าน
เออ ก่อไฟให้ใหญ่ คืนนี้จะมีสิ่งอันตรายมาเยือนเรา
ท่านอย่าพูดให้ผมกลัวสิ ผมก็กลัวนะสิ่งอันตราย กลางคืนเนี่ยผมเคยเจอพวกสมิงด้วยท่าน
ข้าก็เคย
ผมนี่หัวหดเลยท่าน
อยู่กับข้าไม่ต้องกลัว ข้าเนี่ยจัดการได้
อยู่กับท่านผมก็อุ่นใจครับ
แต่นี่มันเนี่ย มันทึกลูกพวกเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้าไม่อยากให้เห็นหน้าเลย
ไม่เห็นครับท่าน
อย่าให้เห็นแล้วกัน
ท่าน ปิดหน้าดีขนาดนี้ไม่เห็นหรอกครับ
เพราะข้าเนี่ยจะต้องออกปล้น เราจะไปออกปล้นกันพรุ่งนี้เช้า
แต่ว่า
เอ็งทราบไหม
ครับผมแต่ว่า พานยอดล่ะท่าน ถ้าช่วยไม่ได้แล้วจะทำยังไงอ่ะ
ไอ้ยอดเราคงต้องทิ้งมันไว้ก่อน เพราะว่าข้าสัมผัสไม่ได้เลย มันมี มนต์อะไรสักอย่างที่มาขัดขวางข้า
เยี่ยมแน่เลยพี่ เยี่ยมแน่เลยครับ
เหมือนไอ้พานยอดเนี่ยมันจะโดนกักขังที่ไหนสักที่ ข้าเนี่ยได้ยินแต่เสียง และ มีแต่ความมืดมน
โอ้โหคนที่แบบ กักขังพานยอดได้นี่น่าจะ แข็งแกร่งน่าดูนะท่าน
เออ ข้าอยากจะเจอดีสักครั้ง ให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร แต่ข้าได้เจ้ามาเป็นลูกมือเนี่ยก็ดีแล้วเองเนี่ยออกไปหาอาหารด้วยแล้วกัน
เอ้า ทำไมท่านโยนให้ผมอ่ะ
ข้าหาไม่ได้ไง
ผมก็หาไม่ได้ผมควรจะต้องไปจับปลาปูแล้วมั้ง
โอ้ยพวกปลาพวกปูมีเยอะแยะ
ปลาปูท่านก็กินได้ใช่ไหมผมสามารถจับได้อยู่แค่เนี้ย
เนี่ยปลายังว่ายอยู่เลย
เห็นอยู่ครับท่านแต่ว่ามันใกล้จะมืดแล้วอ่ะผมกลัวว่าจะเปียกไปแล้วก็ จะลำบากเลยดิตอนกลางคืนอ่ะ
เออ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็มีอะไรกินก็พอ
ได้ครับงั้นรอผมก่อไฟก่อนก็แล้วกันท่าน
ตรงนั้นเองนอนตรงนั้นใช่ไหม
ว่าไงนะครับ
แล้ว อย่ามารบกวนข้าตรงนี้ ข้าจะต้องทำพิธีอย่างสูง ใช้ความสงบ
ครับผมจะไม่รบกวนรอท่าน ทำพิธีเสร็จก็ค่อย งั้นผมจะไปหาปลาก่อนก็แล้วกัน
เออ
ถ้าท่านต้องการอะไรก็เรียกหาผมได้นะ
เออเออเออ
ผมไปไม่ไกลหรอก
ไปเยี่ยมมากเลย ไม่รู้ว่ามีข้อตกลงอะไรกันเลยทำให้
โอ้ท่านยุงเยอะมากเลย
แบบว่าพวกนี้
เออ
มันเป็น
ก่อไฟไว้ดีแล้วแหละ
พี่น้องกัน
อีกสักพักข้าคงจะต้องนั่งสมาธิ แล้วดูสิว่าไอ้ยอดเนี่ย มันจะใช้จิตคุยกับข้าได้หรือเปล่า
นี่จะเป็นเกมนะครับดูกัน ไรเฟิลเนี่ยคือ
อืม
มันจะอยู่ช่วง อยู่ไปด้วยนะว่า ที่มันเหมือนวิธีมันก็อยู่เพื่อนด้วย แต่ก็เนี่ย ไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะครับแต่อะไร ไม่ว่าก็เหมือนกันก็ แต่ก็น้องกัน
ข้าเหมือนจะสัมผัสได้ เหมือนว่า ไอ้สามเนี่ย จะเป็นคนกัด มนต์สะกดเอง
ใช่เหรอท่าน แล้ว มันไปเจอกับคนที่ชื่อสามได้ยังไงล่ะท่านพานยอดอ่ะ
ไม่รู้มันไปเจอสักท่าไหนของมัน แต่จำไว้ ไอ้สามเองอย่าไปคบมันเด็ดขาด มันเป็นคนเลว
ได้ครับท่าน
เข้าใจหรือเปล่า
ครับผมจะเชื่อฟังท่านนะ
ไอ้สามมันเป็นคนเลว จำไว้
ครับ
เองพร้อมออกปล้นใช่ไหม
พร้อมเสมอครับ แต่ว่าผมขออย่างหนึ่งได้ไหม
อะไร
ออกปล้นอย่างเดียว ห้ามฆ่าคนได้ไหมท่าน
ข้าไม่ฆ่าใคร ถ้าไม่มีใครขัดขืน
ได้ครับ งั้น
ถ้าใครขัดขืนข้าฆ่าหมด
ครับผม
เหมือนข้าสัมผัสได้
ว่าไงครับ
ว่าใครมาแอบดู
ที่ไหนครับท่าน
ฮะ
ที่ไหนครับ อยู่ไหน
มันมีอะไรมาจ้องมองเราอยู่
ตรงไหนครับท่าน
ข้าใช้มนต์สัมผัส ข้าใช้มนต์จนหมด ข้าสัมผัสได้ไม่เต็มร้อย
มันอันตรายไหมท่าน เอายังไงดีล่ะ
อันตราย
ท่านสู้มันได้ไหม
เรื่องจิ๊บจ้อยเลยแหละ แต่ข้าไม่ชอบให้พวกมันมาฟังอะไรแบบนี้
อ๋อ ถ้าแบบนั้นผมก็อุ่นใจครับท่าน ท่านพูดทีแรกนี่ผมตกใจเลย
ออกมา มึงมาดูอะไร กูรู้นะว่ามึงอยู่แถวนี้
อยู่ไหนวะทุกคน เฮ้ย
มึงมาแล้วสินะ
เอ้า
อะไรมึง เพื่อนมึงบ้าปะเนี่ย มึงไปอยู่กับพวกมันเนี่ย
เฮ้ย ไอ้นี่เอง
ท่านรู้จักเหรอครับ
ข้าจะฆ่ามัน
ท่านใจเย็นก่อนท่าน โอ้ย
กูช่วยอย่างเงี้ยมึงไปคบพวกมันได้ไงวะ
โอนะโมมะ
ท่านใจเย็นก่อนครับ ท่าน มันยังไม่ได้ทำอะไรท่านเลยท่าน อย่าไปทำมันเลยท่าน
มึงจะเล่นดีกับกูเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ออกก่อน ไปแล้วท่าน ไปแล้วท่าน
เฮ้ย
เดี๋ยวผมช่วยเองท่าน
มึงโดนสะกดจิตกูซะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไป ไป
จัดการมัน จัดการมัน จัดการมันซะไอ้เฟิร์น
เฮ้ย ไอ้เฟิร์นมึงบ้าปะเนี่ย มึงเป็นอะไรเนี่ย
เอ็งจัดการมันซะ จัดการมัน
มันหนีไปแล้วท่าน
เฮ้ย จะสู้กับข้าเหรอ ข้ามีลูกน้อง
ไปเลย
ข้ามีลูกน้อง ข้าไม่กลัวใคร
มึงไปอยู่กับพวกมันเนี่ย
เอ็งเดินไปจัดการมันซะ
ไปเลย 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 ไปเลย
เออ ให้มันได้สิวะ แบบนี้สิวะลูกน้องข้าเนี่ย ไอ้นี่ไหม เออ ข้าชอบ นั่นแหละ เออ นี่ไง เป็นไงโดนลูกน้องข้าไป ถึงก็วิ่งหนีตะเลิดเลยดิ เอามัน
อย่ากลับมาเองด้วย
เออ ให้มันได้อย่างนี้ มา ไอ้นี่มันใช่ยังไงวะข้าไม่รู้นะ แต่ข้าเห็นเองเนี่ย อยู่ในนี้ ข้าก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันเว้ย ไหน เออ มันแบบนี้นี่เอง โอ้ย
เป็นไงเป็นไงบ้าง
ข้าชอบเว้ย โอ้ย มันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหรอวะ
ครับเหมือนแบบที่คอยบันทึกความทรงจำเลยท่าน
เออ มึงมา กูจะฆ่ามึง
เป็นยังไงบ้างครับท่านได้รับบาดเจ็บไหม
ไม่เลย แต่มันคงเนี่ย จะหนีไม่ใช่น้อย มึงมา ฮ่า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 
ผมว่าเราไม่ปลอดภัยแล้วต้องหาที่หลบใหม่ไหมท่าน
อยู่ที่นี่แหละ ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับเรา ข้าอยากจะเจอไอ้สาม
มันจะเป็นบ้านะครับ
แล้วถามว่า มันขังไอ้เยี่ยมไว้ไหน โอ้ย ข้าชอบวะ มันมีแบบนี้เนี่ย มันเจอตัวเองเลย
ที่ลุงเนี่ยหยุดของดี
เออ
โอ้
ที่ลุงเนี่ยจะเกิดให้ขึ้นไม่ทันนะครับผมคิดไม่ทันนะ เลยเข้าไปใส่มันก่อนนะ
ไหน ข้าเนี่ย ถ้าเห็นตัวเองจะเป็นยังไง
เกือบแล้วนะดีเนี่ย
โอ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ดูดีมากท่าน
เออ
เพื่อนเนี่ยบอกได้ว่า
เอาแล้ว เอาไงต่อท่าน
เฮ้ย
โอเคนะจะไปช่วยกันมานะ
เราจะนอนที่นี่
เพราะว่า
ท่านรู้จักมาเราทำไมท่านถึงไปโจมตีแบบนั้นน่ะ
ข้าสะใจจริงๆ มันเนี่ยเหมือนจะอยู่กับไอ้สาม
ใช่ใช่เหรอครับ
มันคงจะร้องงอแงไปฟ้องไอ้สามแล้วล่ะ ป่านนี้
โอ้ผม
ไอ้ ฮ่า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 
ช่วยท่านเต็มที่เลยเมื่อกี้
สะใจจริงๆ ดีมาก เองทำดี ถ้าปล้นได้คราวนี้ ข้าเนี่ยจะให้เงินทองกับเองมากมาย
มึงได้เจอกูแน่เยี่ยม
มันยังไม่ไปเลย
เวน
มึงมาเลย
เร็ว
มึงมา ไล่มันไปสิ
ไปเว้ย กลับไป
เออ ดีมาก อย่างนี้สิวะ
สู้อาจารย์เยี่ยมไม่ได้หรอกเว้ย
ลูกน้องกู ดีมาก ไล่มันไป
กลับไป
เออ
รีบไปเร็วๆดิวะ มันถอยไปแล้วท่าน
เออ ดีมาก เอาไป ไอ้นี่ของเอง
ครับ
ข้าอยากได้สักอัน มันเท่จริงๆ
ขอบคุณมากครับท่าน แต่ว่าก็อย่างที่ท่านบอกเลยราคามันแรงมากเลยท่าน
เอ้ยเงินทอง ใช้ทองเราสิวะ ปล้นชาวบ้านไง
มันไม่ดีนะท่านปล้นชาวบ้านอ่ะ ผมก็เลยไม่ทำไง
ไอ้สองไอ้สามอาจารย์นี่เลย
โอ้โหทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเกือบโป๊ะแตกนะ คือเพื่อนติวเนี่ยมา
เอ้ย
ทำให้ผมเนี่ยเกือบเสียแผนเลยเมื่อกี้ ผมไล่ก็ไม่ยอมไปแล้วนะสงสัยจะเข้าใจผิดว่า
นั่นแหละ
ผมอยู่กับอาจารย์เยี่ยมจริงๆนะ
ข้ารู้สึกว่าข้าเนี่ย
แต่ว่าผมได้ไปบอกแล้วว่าผมเนี่ย
มีของ
กำลังแฝงตัวอยู่ เพื่อนติวนี่น่าจะเข้าใจแล้วแหละเมื่อกี้
เฮ้ยมีลูกน้อง เองเนี่ยมันทำนี้
ผมเนี่ย ได้ไป เมื่อกี้นี่ที่ทำท่าจะเข้าไปตีเมื่อกี้เนี่ยก็ได้ไปคุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หวังว่าเพื่อนติวเนี่ยจะเข้าใจนะ ท่านอาบน้ำไหม ผมร้อนมากเลย ตอนนี้ผมอารมณ์ขึ้นมากเลยท่าน
เอาเลยเอาเลย
ครับผมงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะหาปลาให้ท่านทีเดียวเลยก็แล้วกัน
เออข้าจะตอบมันเองอาจารย์
โอ้ทีแรก
ไหนวะ ข้าขอดูใหม่สิวะ มันเป็นยังไง ทำไมมันมีแบบนี้อยู่ด้วย ข้าก็ไม่เคยเจอ
อันนี้ครับท่าน
และเพิ่งจะรู้ เอ้ย มันดีจริงๆ
มันช่วยแบบทำให้ท่านเนี่ย ไม่หลงลืมได้อะ
เออ
มันจะช่วยเตือนความทรงจำท่านได้ครับผมก็เลยต้องติดตัวมาด้วยไง
อ๋ออันนี้เอง แล้วมันจะกลับไปดูไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะอยู่จนกว่าจะ
อ๋อ
ไม่ต้องการมันเลยครับ
เออดีมากดีมาก
โอ้เสียเวลากับไอ้นั้นไปเยอะเลยไฟดับเลยท่าน
มันเป็นใครวะ อาจจะเป็น
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เจอ
ลูกน้องไอ้สามนั่นแหละ
ผมเจอท่านเข้าไปโจมตีมันไง ผมก็เลย ต้องเข้าไปขัดขวางไปช่วยท่านสู้มันเต็มที่แล้วท่านเมื่อกี้
เออ ถ้าปอนได้ข่าวนี้ข้าใจเอง อย่างมากข้าจะตบเงินรางวัลให้เองอย่างดี
ไม่เป็นไรครับ แค่ผมได้ไปก็ถือว่าได้ประสบการณ์อันล้ำค่าแล้ว
ข้าจะ ยกสาวให้เองสักคน
ไม่เอาดีกว่าครับ
เพื่อเอามาเป็นนางบำเรอของเอง เฮ้ย ไฟมันดับหมดแล้ว
ใช่ครับท่าน
ไอ้ตัวเมื่อกี้มันมาขัดขวางเรา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยก่อใหม่เดี๋ยวผมว่า ผมจะไปหาปลาก่อน เดี๋ยวค่อยมาก่อใหม่ก็ได้
ดีดีดี ข้าว่าด้านล่างคงจะมี ปลามีกระรอกมากมาย
ได้ใช่เอาผมเตรียมหนังกระติกมาอยู่เดี๋ยวลองไปหาล่าสัตว์อย่างอื่นก็ได้เผื่อได้นกได้อะไร
ความคิดเองดี เองเนี่ยก็ฉลาดและแหลมจริงๆ
ขอบคุณครับ
สมที่เป็นหัวหน้าที่เป็นลูกน้องข้า ข้าเนี่ยเป็นหัวหน้าเอง เองต้องเชื่อฟังก็ดี
ครับผม ผมขอพักก่อนนะท่าน
เอ้ยแล้วมันเจอทุกอย่างเลยเว้ย
มันแข็งแกร่งมากเลยไอ้คนเมื่อกี้ไม่ธรรมดาเลยนะท่าน แต่ว่าสู้ท่านไม่ได้แม้แต่นิดเลย
ดูดิ มันเห็นยอนหมูยอนไหม เอ้ย ข้าเนี่ย ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน มันดีจริงๆดู โอ้ยเห็นทุกสิ่ง ไอ้ยอด ไม่รู้จะเป็นยังไง ดูโห ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้มาก่อน
แล้วผมมีอะไรจะบอกท่าน
ว่าไง
ถ้าท่านมีเครื่องไอเนี้ย แล้วท่านให้มอบไปกับพรานยอดอันหนึ่งอ่ะท่านสามารถติดต่อสื่อสารกันได้แบบง่ายๆเลยนะ
เฮ้ยมันใช่เหรอวะ
ใช่ครับ ไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องใช้พลังจิตด้วย
โอ้ยแบบนี้มันก็ดี
ใช่ครับแต่ว่าราคาของมันเนี่ยสูงมากๆเลย
เฮ้ย ใช้พลังจิตเนี่ยข้าคงจะตายเอาเปล่าๆ
แต่เนี่ยแค่ ต้องทำขั้นตอนนิดหน่อยก็สามารถติดต่อได้เลย
เดี๋ยวข้าเนี่ยจะให้ของดีเอง แล้วเองเอาไปแลกเป็นนี่ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะลองเอาไปดูครับท่าน
แต่เงินทองไม่มี มีแต่พวกเหล็กไหลและสิ่งพระคุณ ที่คอยป้องกันตัว
ของแบบนั้นก็น่าจะได้อยู่ครับท่านเดี๋ยวลอง
ไม่รู้ว่าไปแลกได้หรือเปล่าข้าอยากได้จริงๆ
งั้นเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้แล้วกัน
ข้าจะไปแล้วล่ะ ข้าเนี่ยขอตัวไปอาบน้ำตรงฝั่งนู้นแล้วก่อน
ได้ครับงั้น
เองเนี่ย จะทำยังไงต่อกันเรื่องของเอง ครับ
ผมขอนั่งพักก่อนแล้วกันท่าน
ข้าจะไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน
ครับโชคดีครับท่าน
เองรอข้าที่นี่นะ
ครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็พรานเยี่ยมเนี่ยได้ไปอาบน้ำนะ คือเมื่อกี้เนี่ยผมหัวใจเกือบวายนะ คือกำลังไปตามแผนอย่างดีเลย แต่ว่าเพื่อนติวเนี่ยดันโผล่เข้ามาก่อนทำให้แผนของผมเนี่ยเกิดการคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะ เกือบทำให้ผมเนี่ย ต้องเข้าโจมตีพรานยอดแล้วก็ทำให้ แบบถูกจับได้เลยนะ แต่โชคดีที่ผมเนี่ยยังไหวตัวทันนะเข้าไปขัดขวาง ตอนนี้เพื่อนติวเนี่ยกำลังจะถูกจัดการอยู่แล้วเชียว ผมนี่ก็เข้าไปขัดขวางนะ ทำให้ เพื่อนติวเนี่ยหนีรอดไปได้ไม่งั้นเนี่ยเมื่อกี้คือโดนบีบคอแล้วนะหายใจไม่ออกแล้วอะดูจากทรงอะ แต่ว่าผมเนี่ยก็ได้เข้าไปขวาง โชคดีนี่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะไม่งั้นเนี่ยซวยแน่นะเพื่อนติวอะ แต่ว่าผมเนี่ยก็ <laughs> โดนเพื่อนติวด่าไปหลายครั้งอยู่ แต่ว่าผมก็เข้าใจนะเพื่อนติวเนี่ยคงจะคิดว่าผมเนี่ยทรยศหรือว่ามาเข้ากับพวกคนไม่ดีหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วผมเนี่ย มาแบบ ไม่ใช่มาเข้าไอ้นี้นะผมเนี่ยมาแฝงตัวนะ แต่ว่าผมเนี่ยได้ไปอธิบายให้เพื่อนติวเนี่ยได้ฟังได้รับรู้แล้วนะไม่รู้ว่าเพื่อนติวเนี่ยจะเข้าใจในตัวผมหรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่มีเวลาเอาไปอธิบายให้กระจ่างในเวลานี้นะ ว่าตอนนี้เนี่ยต้องติดอยู่กับอาจารย์เยี่ยมแล้วก็ต้องคอยเฝ้าดูตัวมันด้วย ไม่อยากให้มันไปไหนมั่วซั่วนะ โอเค ทุกคนก็คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ผมจะต้องอยู่ค้างคืนกับที่นี่จริงๆแหละ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้ผมเนี่ยถูกสงสัยได้นะ ก็ คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ